แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า สาดส่องผ่านยอดไม้ยางนาสูงใหญ่ที่รายล้อมบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงหลังงาม กลิ่นดินชื้นระเหยขึ้นมาผสมกับกลิ่นควันไฟจางๆ จากเตาถ่านที่เพิ่งมอดลง บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงไก่ขันแว่วมา และเสียงนกกาเหว่าร้องทักทายฤดูร้อนที่กำลังคืบคลานเข้ามา ป้าสมพร หญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วมเล็กน้อย แต่แข็งแรงด้วยมัดกล้ามเนื้อของคนทำงานหนัก ก้าวลงจากบันไดบ้านพร้อมตะกร้าใบใหญ่ วันนี้เธอสวมเสื้อคอกระเช้าลายดอกแก้วสีม่วงอ่อนที่เริ่มซีดจางจากการซักบ่อยครั้ง ทับด้วยผ้าถุงปาเต๊กสีเข้ม คาดเอวด้วยผ้าขาวม้าผืนเก่าที่ใช้ซับเหงื่อ ใบหน้าของสมพรแม้จะมีริ้วรอยแห่งความเหนื่อยยาก แต่แววตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความภาคภูมิใจ ที่ได้ดูแลบ้านหลังนี้จนเป็นปึกแผ่น เธอเดินตรงไปยังแปลงผักสวนครัวหลังบ้าน มือหยาบกร้านถอนหญ้าอย่างคล่องแคล่ว พลางคิดถึงลุงเชิด สามีผู้เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เชิดเป็นคนหน้าตาดี ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา ดูภูมิฐานสมตำแหน่ง วันนี้เขาสวมชุดกากีคอพับแขนยาวรีดเรียบกริบ เข็มขัดหนังสีดำมันวาวคาดทับกางเกงทรงกระบอกพอดีตัว ผมรองทรงสูงที่เริ่มมีสีดอกเลาแซมถูกจัดแต่งทรงด้วยน้ำมันใส่ผมจนเรียบแปล้ สมพร เสร็จงานในสวนแล้วรีบขึ้นมานะ วันนี้ฉันจะพาหลานมาอยู่ด้วย เสียงทุ้มกังวานของลุงเชิดตะโกนลงมาจากชานบ้าน สมพรยืดตัวขึ้น ปาดเหงื่อที่หน้าผาก จ้าพี่เชิด ฉันเก็บพริกอีกหน่อยก็จะขึ้นไปเตรียมข้าวแล้ว หลานมาไกลคงหิวแย่ ไม่นานนัก รถกระบะคันเก่าของลุงเชิดก็แล่นเข้ามาจอดที่ลานดิน พร้อมกับร่างของเด็กสาวคนหนึ่งที่ก้าวลงมา แป้ง แป้งในวันแรกที่มาถึง ดูเหมือนผ้าพับไว้ที่ไร้รอยยับ เธอสวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวตัวโคร่งที่ดูเก่าซอมซ่อ กับกระโปรงนักเรียนสีสี่กรมท่าที่ยาวคลุมเข่า รองเท้าแตกยางสีดำเปื้อนฝุ่นแดง ใบหน้าจืดชืดไร้เครื่องสำอาง ผมยาวตรงถูกมัดรวบไว้หลวมๆด้วยยางวงเส้นเล็ก ท่าทางเงอะงะและหวาดกลัวเหมือนลูกนกพลัดถิ่น ทำให้สมพรนึกสงสารจับใจ ไหว้คุณป้าสมพรเขาสิแป้ง เมียฉันเอง ใจดีเป็นแม่พระของหมู่บ้านเลยละ ลุงเชิดแนะนำด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ แป้งยกมือไหว้ท่วมหัว ก้มหน้าหลบสายตา สวัสดีจ้ะป้าสมพร หนูชื่อแป้งจ้ะ เป็นหลานห่างๆของลุงเชิด พ่อแม่หนูแยกทางกัน หนู หนูไม่มีที่ไป ขอหนูอาศัยอยู่ด้วยคนนะจ๊ะ หนูสัญญาว่าจะช่วยงานทุกอย่าง สมพรวางตะกร้าผักลง เดินเข้าไปจับมือเด็กสาว มือของแป้งนิ่มนวลต่างจากมือของเธอลิบลับ ไม่ต้องร้องไห้ลูก มาอยู่ที่นี่คิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองนะ น้าไม่มีลูกสาว มีเองมาอยู่ด้วยก็ดีจะได้ไม่เหงา ปะ ขึ้นไปกินข้าวกินปลากันก่อน ช่วงเดือนแรกบ้านดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสุข สมพรทุ่มเทดูแลแป้งเหมือนไข่ในหิน พาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ เป็นชุดนอนผ้าลื่นลายการ์ตูน และชุดลำลองขาสั้นที่ดูเหมาะสมกับวัย สมพรออกค่าเล่าเรียนและค่ากินอยู่ให้ทั้งหมด โดยหารู้ไม่ว่าเธอกำลังฟูมฟักงูพิษไว้ข้างกาย จุดเปลี่ยนเริ่มขึ้นเมื่อสมพรต้องออกไปรับจ้างดายหญ้าที่ไร่อ้อยท้ายหมู่บ้าน แดดบ่ายร้อนระอุจนผิวแสบไหม้ สมพรในชุดบริษัทที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ รีบกลับมาบ้านก่อนเวลาเพราะลืมยาแก้ปวดหัว เมื่อเธอเดินขึ้นบันไดเรือน เสียงหัวเราะคิกคักก็ดังแว่วมา ภาพที่เห็นผ่านช่องประตูห้องโถงที่แง้มอยู่ทำให้สมพรต้องขมวดคิ้ว แป้งไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนหรือชุดอยู่บ้านเรียบร้อยอย่างเคย แต่เธอกำลังสวมเสื้อสายเดี่ยวตัวจิ๋วสีแดงสด ที่คว้านลึกเห็นเนินอกขาวเนียนๆ และกางเกงขาสั้นกุดสีดำที่อวดเรียวขาขาวผ่อง แป้งกำลังยืนบีบนวดไหล่ให้ลุงเชิดที่นั่งหลับตาพริ้มอยู่บนเก้าอี้หวาย ตรงนี้เหรอจ๊ะลุงเชิด แรงไปไหม แป้งกระซิบเสียงกระเส่าแสร้งทำเป็นโน้มตัวลงต่ำจนหน้าอกแทบจะชนหน้าลุงเชิด ลุงเชิดลืมตาขึ้น แววตาที่มองหลานสาวไม่ใช่แววตาของผู้ใหญ่เอ็นดูเด็ก แต่เป็นสายตาโลมเลียที่น่ารังเกียจ มือของเขาฉวยโอกาสจับมือนิ่มของแป้งมาลูบคลำ อืม มือนุ่มจริงนะเรา นวดเก่งแบบนี้ลุงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย แหม ลุงเชิดก็ชมแป้งเกินไปแล้ว ถ้าป้าสมพรมาเห็นเข้าจะดุแป้งเอานะจ๊ะ แป้งแกล้งทำเสียงเล็กเสียงน้อย แต่ร่างกายกลับเบียดเข้าไปใกล้กว่าเดิม สมพรผลักประตูเข้าไปดังแอด ทั้งคู่สะดุ้งผละออกจากกัน อ้าว สมพร กลับมาทำไมตอนนี้ ลุงเชิดถามเสียงห้วน สีหน้าเลิ่กลั่ก ฉันลืมยา แล้วนี่ทำไมแป้งแต่งตัวแบบนี้ล่ะลูก มันไม่งามนะ ผู้ชายเขาจะมองไม่ดี สมพรตำหนิด้วยความเป็นห่วงบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ระแวงเรื่องชู้สาว แป้งรีบตีหน้าเศร้า บีบน้ำตา ขอโทษจ้ะป้าสมพร แป้งร้อน แป้งเลยใส่แบบนี้อยู่ในบ้าน ไม่คิดว่าน้าจะว่า เอนะนะ เด็ดมันร้อน บ้านเราก็มีกันแค่นี้ จะไปเคร่งครัดอะไรนักหนา ลุงเชิดรีบออกตัวปกป้อง พลางปลายตามองขาขาวของแป้งอย่างเสียดาย สมพรถอนหายใจ ป้าเตือนเพราะหวังดีนะลูก ไปเปลี่ยนเสื้อเถอะ แล้วมาช่วยป้าทำกับข้าว แป้งรับคำแล้วเดินเข้าห้อง แต่พอลับหลังสมพร สายตาที่เคยเศร้าสอย กลับเปลี่ยนเป็นแววตาริษยาและเหยียดหยาม มุมปากยกยิ้มร้ายกาจ คอยดูเถอะ อีแก่ บ้านนี้ต้องเป็นของฉัน
วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ลับๆ ระหว่างลุงเชิดกับแป้งเริ่มถลำลึกมากขึ้น ทุกครั้งที่สมพรออกไปทำงาน แป้งจะกลายร่างเป็นนางมารร้ายยั่วสวาท และเมื่อสมพรกลับมา แป้งก็จะสวมบทบาทเด็กสาวผู้น่าสงสารที่ถูกใช้งานหนัก เย็นวันหนึ่ง ขณะที่สมพรกำลังง่วนอยู่กับการซักผ้ากองโตหลังบ้าน แป้งเดินเข้ามาในครัวพร้อมซองยาบางอย่างในมือ เธอเทผงยาสีขาวละเอียด ยาถ่ายฤทธิ์แรงลงในหม้อแกงส้มดอกแคใส่ปลาช่อนที่สมพรโปรดปราน คนให้เข้ากันจนมองไม่เห็นร่องรอย กลิ่นเครื่องแกงส้มฉุนกึกกลบกลิ่นยาจนหมดสิ้น เสร็จหรือยังแป้ง ป้าหิวจนตาลายแล้ว สมพรเดินเข้ามาในครัว เหงื่อไหลไคลย้อย เสร็จแล้วจ้ะป้าสมพร วันนี้แป้งตั้งใจทำแกงส้มสูตรคุณยายให้น้าทานเลยนะจ๊ะ น้าเหนื่อยมาทั้งวัน ทานเยอะๆนะจ๊ะ แป้งตักแกงส้มใส่ถ้วยลายครามด้วยท่าทีนอบน้อม สมพรรู้สึกตื้นตันใจ ขอบใจมากนะลูก เอ็งนี่น่ารักจริงๆ รู้จักทำมาหากิน สมพรตักน้ำแกงซดเข้าปาก รสชาติจัดจ้านแฝงความขมปร่าเล็กน้อยที่ปลายลิ้น แต่เธอคิดว่าเป็นรสของดอกแคจึงทานจนหมดถ้วย โดยมีแป้งนั่งมองอยู่มุมห้อง แซงทำเป็นปอกผลไม้แต่ลอบยิ้มสะใจ ตกดึกคืนนั้นฤทธิ์ยาเริ่มทำงาน สมพรปวดท้องบิดรุนแรงเหมือนลำไส้จะขาด เธอวิ่งเข้าห้องน้ำไม่หยุดจนแข้งขาอ่อนแรง หน้าซีดเผือด พี่เชิด ขอยาดมหน่อย ฉันไม่ไหวแล้ว สมพรร้องเรียกสามีด้วยเสียงแห้งๆ แต่คนที่เดินเข้ามากลับเป็นแป้ง ในชุดนอนผ้าซาตินสายเดี่ยวสีดำ ตัดกับผิวขาวผ่อง เธอยืนพิงกรอบประตูมองดูสมพรที่นอนหมดสภาพอยู่บนฟูก ลุงเชิดหลับไปแล้วจ้ะป้าสมพร ป้าเป็นอะไรมากไหม สงสัยจะกินของผิดสำแดง แป้งบอกแล้วว่าแกงถ้วยนั้นมันดูบูดบูด แต่น้าก็เสียดายของกินจนหมด แป้งพูดโกหกหน้าตาย ป้า ป้าไม่ได้กลิ่นบูดเลยนะ สมพรพยายามแย้ง แต่อาการคลื่นไส้ตีตื้นขึ้นมาอีก วันรุ่งขึ้น สมพรนอนสมลุกไม่ขึ้น แต่ลุงเชิดกลับแต่งตัวหล่อเตรียมออกไปประชุมหมู่บ้าน เขาเดินเข้ามาในห้องนอนพร้อมกับแป้งที่ยืนเกาะแขนออเซาะ สมพร ตื่นได้แล้ว จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน งานการไม่ทำหรือไง ลุงเชิดตวาดเสียงดัง พี่เชิด ฉันป่วย ท้องเสียทั้งคืน ไม่มีแรงเลย ป่วยการเมืองสิไม่ว่า เมื่อกี้แป้งเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ว่าเธอน่ะแอบใช้แป้งซักผ้าถูบ้านคนเดียวจนดึกดื่น ส่วนตัวเองแอบไปนอน สบายจริงๆนะมึง พอเช้ามาก็มาสำออย สมพรเบิกตากว้าง หันไปมองแป้ง แป้ง ทำไมพูดแบบนั้นลูก ป้าซักผ้าเองกับมือ แป้งรีบบีบน้ำตาซุกหน้ากับไหล่ลุงเชิด ตัวสั่นเทา ลุงจ๋า แป้งไม่กล้าพูดความจริงหรอกจ้ะ แป้งกลัวป้าสมพรดุ น้าชอบหยิกแขนแป้งเวลาลุงไม่อยู่ นี่ มึงทำร้ายหลานกูเหรอ ลุงเชิดหน้าแดงด้วยความโกรธที่ถูกยุยงและหลงแป้งจนหน้ามืดตามัว เขาง้างมือเหมือนจะตบ แต่ยั้งไว้ก่อนสะบัดหน้าเดินหนี กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงจะเป็นคนจิตใจคับแคบแบบนี้ นอนเน่าไปเถอะมึง ข้าวปลาไม่ต้องกิน ลุงเชิดเดินกระแทกส้นเท้าออกจากห้องไป ทิ้งให้สมพรนอนน้ำตาไหลพรากด้วยความเจ็บปวด ที่ไม่ใช่แค่กาย แต่หัวใจกำลังแตกสลาย เธอพยายามยันกายลุกขึ้นมองตามหลังสามีที่เธอรักและเทิดทูน แต่กลับเห็นเพียงแผ่นหลังของแป้งที่หันกลับมา แป้งแสยมุมปาก ยกมือขึ้นมาทำท่าปาดคอตัวเองเบาๆ แล้วแลบลิ้นใส่สมพร ก่อนจะเดินนวยนาตามลุงเชิดออกไปอย่างผู้ชนะ สภาพร่างกายของสมพรทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ผอมโซจนแก้มตอบ ผิวคล้ำแดดอยู่แล้วยิ่งดูหมองคล้ำไร้ราศี ชาวบ้านที่ผ่านไปมาเริ่มซุบซิบ นางสมพรมันโดนของหรือเปล่าวะ ผอมจนเหลือแต่กระดูก ป้าข้างบ้านกระซิบ นั่นสิ ข้าเห็นไอ้เชิดกับนางหลานสาวหน้าตาจิ้มลิ้มนั่น เดินควงกันไปตลาด ระริระรีผิดสังเกต สงสารแต่นางสมพร เลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้ไว้แท้ๆ ในขณะที่สมพรนอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียงไม้เก่า เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะต่อกระซิกดังมาจากห้องเล่นๆ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่เธอไม่เคยมีปัญญาซื้อโชยเข้ามาแตะจมูก สมพรได้แต่กำหมัดแน่น น้ำตาซึม ความไว้ใจของเธอถูกตอบแทนด้วยยาพิษและการหักหลัง แต่เธอยังไม่รู้เลยว่าชะตากรรมที่โหดร้ายกว่านี้กำลังรอเธออยู่ในตอนต่อไป บรรยากาศภายในบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงที่เคยอบอุ่น บัดนี้กลับอึมครึม ราวกับมีเมฆหมอกปกคลุมตลอดเวลา ป้าสมพรในสภาพร่างกายที่ทรุดโทรมลงอย่างผิดหูผิดตา แก้มที่เคยอิ่มเอิบ ตอบลงจนเห็นโหนกแก้มชัดเจน ผิวพรรณแห้งกร้านคล้ำเสีย ดวงตาโหลลึก มีรอยคล้ำใต้ตาชัดเจนจากการนอนไม่หลับ และการถูกวางยาพิษอ่อนๆอย่างต่อเนื่อง วันนี้สมพรสวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตเก่าๆสีมอซอ ที่ชายเสื้อหลุดลุ่ย กับกางเกงวอร์มขายาวสีดำที่ยางยืดเริ่มย้วย เพื่อปกปิดร่างกายที่ผอมโซ เธอพยายามกวาดลานบ้านด้วยเรี่ยวแรงอันน้อยนิด มือที่จับไม้กวาดทางมะพร้าวสั่นเทา ทุกครั้งที่ขยับตัวจะรู้สึกเวียนหัวเหมือนโลกหมุน เสียงซุบซิบของชาวบ้านที่เดินผ่านหน้าบ้าน เริ่มดังเข้าหูหนาขึ้น ป้าสมพร ระวังตัวไว้หน่อยนะ เมื่อวานฉันเห็นนางแป้งมันซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ช่วยเชิด กอดเอวกันกลมเชียว หน้าตามันระริกระรี ไม่เหมือนหลานกับลุงเลยนะ ป้าข้างบ้านตะโกนบอกด้วยความหวังดีปนสมเพช สมพรชะงัก กัดริมฝีปากแน่นจนห่อเลือด พยายามข่มใจ
แกอย่าพูดไปเรื่อยนางแป้งมันก็แค่เด็ก แต่เมื่อสมพรลากสังขารขึ้นมาบนเรือน ภาพที่เห็นกลับตอกย้ำคำพูดชาวบ้าน แป้งนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาไม้สักตัวโปรดของสมพร เธอสวมเสื้อครอปเอวลอยสีชมพูสะท้อนแสง รัดรูปจนเห็นสัดส่วนชัดเจน และกางเกงยีนส์ขาสั้นกุดชายรุ่ย ที่สั้นจนแทบจะเห็นแก้มก้น เล็บมือเล็บเท้าถูกทาด้วยสีแดงสด แป้งกำลังนั่งกินมะม่วงจิ้มพริกเกลืออย่างสบายใจ โดยมีจานชามกองโตแช่อยู่ในกะละมังข้างหลัง แป้ง ทำไมไม่ล้างจานน้าบอกให้ทำตั้งแต่เช้าแล้วนะ สมพรเอ่ยถามเสียงเบาหวิว แป้งปลายตามอง ลอยหน้าลอยตาตอบ โอ๊ยน้าสมพร แป้งเจ็บเล็บ เพิ่งทามาใหม่ๆ ขืนไปโดนน้ำยาล้างจาน เล็บก็พังหมดสิน้าก็ล้างเองสิ เป็นเมียเจ้าของบ้านไม่ใช่หรอ แต่เองมาอาศัยบ้านข้า เองต้องช่วยงานบ้าน ไม่ใช่นั่งกินนอนกินแบบนี้ สมพรเริ่มเหลืออด เสียงเริ่มดังขึ้น ทันใดนั้น ลุงเชิดก็เดินตึงตังออกมาจากห้องนอน เขาสวมเสื้อกล้ามสีขาวบาง โชว์มัดกล้ามและรอยสักที่ต้นแขน นุ่งผ้าขาวม้าลายตาหมากรุกสีแดง ผืนเดียว สภาพเหมือนเพิ่งตื่นนอนทั้งที่ตะวันโด่งแล้ว มีอะไรกันวะ เสียงดังหนวกหู กูจะหลับจะนอน ลุงเชิดตวาดลั่น พี่เชิดดูสินางแป้งมันไม่ช่วยงานบ้านเลย นั่งแต่งหน้าทาเล็บ ส่วนฉันป่วยจะเป็นจะตาย ต้องมาทำงานงกงก สมพรฟ้องสามี หวังให้เขาช่วยปราม แต่ลุงเชิดกลับเดินตรงเข้ามาผลักไหล่สมพร จนเซถลาไปชนฝาบ้าน มึงนี่มันขี้บ่นจู้จี้จุกจิกจริงเว้ย หลานมันมาอยู่เพื่อเรียนหนังสือ มันจะรักสวยรักงามบ้างจะเป็นไรไป มึงนั่นแหละอิจฉามันใช่ไหม ที่มันสาวกว่า สวยกว่า ฉันไม่ได้อิจฉา แต่ชาวบ้านเขาลือกันไปทั่วแล้ว ว่าพี่กับแป้งทำตัวไม่เหมาะสม สมพรโผล่ออกไปในที่สุด เพี้ย ฝ่ามือหนาของลุงเชิด ฟาดเข้าที่ใบหน้าตอบของสมพรเต็มแรง จนเธอหน้าหัน เลือดสีสดไหลซึมที่มุมปาก สมพรยกมือกุมแก้ม มองสามีด้วยสายตาตัดพ้อและเจ็บปวดรวดร้าว มึงหุบปากเน่าๆของมึงเดี๋ยวนี้ ลุงเชิดชี้หน้า เส้นเลือดที่คอปูดโปน มึงนี่มันขี้หึงไร้สาระ หึงแม้กระทั่งหลาน กูเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะเว้ย กูมีเกียรติ มึงอย่ามาใส่ร้ายกู ถ้ามึงพูดอีกคำเดียว กูจะเตะมึงให้คว่ำ แป้งที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่บนโซฟา แสงทำเป็นวีดร้องตกใจ แต่เมื่อสมพรหันไปมอง กลับเห็นรอยเยาะเย้ยที่มุมปากของเด็กสาว แป้งขยับปากพูดแบบไม่มีเสียงว่า สมน้ำหน้า สมพรทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ร้องไห้ไม่ออก มันจุกอยู่ที่อก ความเจ็บปวดจากการถูกตบไม่เท่ากับความเจ็บปวดที่หัวใจ ชายคนที่เธอรักและสร้างครอบครัวมาด้วยกัน บัดนี้กลายเป็นคนแปลกหน้าที่พร้อมจะทำร้ายเธอเพื่อปกป้องเด็กสาวที่เพิ่งเข้ามาอาศัย
ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ อาการของสมพรทรุดหนักลงจนแทบเดินไม่ไหว แต่เธอก็ยังกัดฟันฝืนสังขารไปหาหมออนามัยแต่เช้าตรู่ ขากลับเธอตัดสินใจไม่แวะตลาด นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ เพราะรู้สึกหน้ามืดและอยากพักผ่อน
ท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยเมฆฝนก้อนใหญ่ ลมกระโชกแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน บรรยากาศวังเวงผิดปกติ เมื่อสมพรพยุงร่างอันอ่อนแรงขึ้นบันไดบ้าน รองเท้าของลุงเชิด และรองเท้าส้นสูงสีแดงของแป้ง วางคู่กันอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของเธอ ห้องนอนที่เธอเคยนอนกับสามี เสียงหัวเราะคิกคักและเสียงครางกระเสาดังลอดออกมาจากห้องนั้น หัวใจของสมพรเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอก มือที่สั่นเทาเอื้อมไปจับลูกบิดประตู มันไม่ได้ล็อก แอด ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ ลมหายใจของสมพรสะดุดห้วง บนเตียงไม้สักหลังใหญ่ ที่ปูด้วยผ้าปูที่นอนสีฟ้าลายดอกไม้ที่สมพรเป็นคนเลือกเอง บัดนี้ยับยู่ยี่ ลุงเชิดในสภาพเปลือยท่อนบน สวมเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียว กำลังคร่อมร่างของแป้ง ที่นอนระทดระทวยอยู่ใต้ร่างเขา แป้งสวมเพียงชุดนอนผ้าซาตินสายเดี่ยวสีแดงเลือดนก ที่สายข้างหนึ่งหลุดร่วงลงมา เผยให้เห็นเนินอกขาวเนียน ผิวพรรณของเธอเปล่งปลั่ง ตัดกับความมืดสลัวในห้อง ทั้งคู่หันมามองผู้มาเยือนพร้อมกัน แป้งกรีดร้องเบาๆ แซงทำเป็นดึงผ้าห่มมาปิดหน้าอก แต่สายตายังคงจิกกัด ส่วนลุงเชิดผละออกจากร่างแป้งอย่างหัวเสีย ไม่มีแววตาสำนึกผิดแม้แต่น้อย พี่เชิด อีแป้ง พวกมึง สมพรเสียงสั่น เธอก้าวเข้าไปในห้อง ชี้หน้าด่าด้วยความโกรธแค้นที่อัดอั้นมานาน พวกมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง ในบ้านกู บนเตียงกู ลุงเชิดลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เดินอาดอาดเข้ามาหาสมพรด้วยท่าทางคุกคาม เออ เห็นแล้วก็ดี จะได้ไม่ต้องแอบ กูเอากับมันแล้วจะทำไม มึงดูสภาพตัวเองสิสมพร ผอมแห้งอย่างกับผีตายซาก ใครมันจะไปมีอารมณ์ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ สมพรน้ำตาไหลพราก กูดูแลมึงทั้งชีวิต กูสร้างบ้านหลังนี้มากับมึง และมึงตอบแทนกูแบบนี้หรอ อีแป้ง มึงมันเนรคุณ กูเลี้ยงมึงเหมือนลูก แป้งลุกขึ้นนั่งบนเตียงสะบัดผมยาวสลวย แววตาใสซื่อหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงนางมารร้าย โอ้ยน้าสมพร เลิกทวงบุญคุณเถอะจ้ะ ลุงเชิดเขาเบื่อน้าจะตายอยู่แล้ว เขาบอกแป้งว่าอยู่กับน้าแล้วเหมือนอยู่กับแม่ชี น่าเบื่อ แป้งต่างหากที่ให้ความสุขลุงเขาได้ ได้ยินไหมสมพร ลุงเชิดตวาดซ้ำ เข้าข้างเมียน้อยเต็มที่ กูเลือกแป้ง มึงมันหมดสภาพแล้ว อยู่ไปก็รกบ้าน มึงไล่กูหรอ สมพรถามเสียงเครือ นี่มันบ้านที่กูหาเงินสร้างมา บ้านมึงที่ไหน ลุงเชิดสวนทันควัน เขาเดินไปหยิบทะเบียนบ้านที่วางอยู่บนหัวเตียงมาชูขึ้น มึงดูนี่ เจ้าบ้านคือชื่อใคร ชื่อนายเชิดชัยชนะ กูเป็นเจ้าบ้าน กูมีสิทธิ์สั่งให้ใครอยู่หรือใครไปก็ได้ มึงไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้
สมพรยืนนึงงัน เธอยังจำได้ดี วันที่ไปอำเภอ เธอเป็นคนบอกเจ้าหน้าที่เองว่า ให้ใส่ชื่อสามีเป็นเจ้าบ้านจ้ะ จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้เขา ความรักและความให้เกียรติที่เธอเคยมอบให้ บัดนี้กลายเป็นอาวุธที่เขานำมาทิ่มแทงเธอ เก็บเสื้อผ้าเน่าๆของมึงแล้วไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ ลุงเชิดตะโกนไล่ พลางคว้าเสื้อผ้าในตู้ของสมพรโยนออกมากลางห้อง กระเป๋าเสื้อผ้าใบเก่าถูกเตะกลิ้งมาแทบเท้า เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงดังสนั่น พร้อมกับฝนที่เทลงมาอย่างหนัก ราวกับฟ้าดินกำลังร้องไห้แทนผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้ สมพรมองหน้าชายชั่วหญิงเร็วเป็นครั้งสุดท้าย แววตาของเธอเปลี่ยนจากความโศกเศร้าเป็นความว่างเปล่าที่น่ากลัว เธอไม่โต้เถียง ไม่ตอบตี ไม่ร้องขอความเห็นใจ เธอค่อยๆก้มลงเก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นใส่กระเป๋า จำคำมึงไว้นะไอ้เชิด มึงไล่กูเองนะ เออ ไปให้พ้น ลุงเชิดตะคอกไล่หลัง สมพรหิ้วกระเป๋าใบเก่า เดินลงจากเรือนท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำ น้ำฝนเย็นเฉียบชะล้างน้ำตาบนใบหน้า แต่ไม่อาจชะล้างความแค้นในใจได้ ร่างที่เปียกปอนเดินฝ่าโคลนตมออกจากรั้วบ้านที่เธอรัก โดยมีสายตาของลุงเชิดและแป้ง ยื่นโอบกอดกันมองดูด้วยความสะใจจากหน้าต่างห้องนอน สมพรไม่หันหลังกลับไปมอง เธอกัดฟันแน่น ก้าวเท้าเดินต่อไปในความมืดมิดของพายุฝน ในหัวของเธอมีเพียงความคิดเดียวว่า ชื่อเจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าของโฉนด เดี๋ยวพวกมึงจะได้รู้กัน
หนึ่งเดือนผ่านไป หลังจากที่น้าสมพรเดือนตากฝนออกจากบ้าน บ้านไม้ยกใต้ถุนสูงที่เคยสงบเงียบ บัดนี้ถูกแปลงสภาพเป็นแหล่งมั่วสุมย่อมๆ ลุงเชิดและแป้งใช้ชีวิตอย่างราชาและราชินี ทั้งคู่จัดงานเลี้ยงฉลองแทบทุกคืน เสียงเพลงคาราโอเกะดังสนั่นหวั่นไหวรบกวนเพื่อนบ้าน กลิ่นเหล้าและควันบุหรี่คละคลุ้งไปทั่ว คืนนี้ก็เช่นกัน ลุงเชิดนั่งเอกเขนกอยู่หัวโต๊ะ สวมเสื้อเชิ้ตลายดอกชบาสีแดงสด ปลดกระดุมลึกโชว์สร้อยทองเส้นโตเท่าโซ่รถจักรยานยนต์ ใบหน้าแดงก่ำด้วยฤทธิ์สุรา แววตาเยิ้มฉ่ำแห่งความหลงระเริง ข้างกายเขามีแป้งคอยปรนนิบัติ แป้งในวันนี้ดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เธอสวมเดรสรัดรูปสั้นกุดสีทองเลื่อมพราวระยับ ที่ขับผิวขาวให้โดดเด่น แต่งหน้าจัดจ้าน ทาปากสีแดงเลือดนก สวมรองเท้าส้นสูงปรี๊ด เดินนวยนาดราวกับนางพญา ดื่มอีกจ้าลุงเชิด วันนี้วันเกิดแป้ง ลุงต้องตามใจแป้งนะจ๊ะ แป้งออดอ้อนยื่นแก้วเหล้าให้ ได้สิจ้าเมียจ๋า อยากได้อะไรบอกพี่เชิดคนนี้มาเลย พี่เชิดจัดให้ บ้านนี้เป็นของพี่ พี่ใหญ่ที่สุดในบ้าน ลุงเชิดตะโกนลั่น หัวเราะร่าอย่างคนบ้าอำนาจ ทันใดนั้น เสียงเพลงคาราโอเกะก็เงียบลงเมื่อไฟในบ้านดับวูบ ก่อนจะสว่างจ้าขึ้นอีกครั้งด้วยแสงไฟรถยนต์สองคัน ที่พุ่งเข้ามาจอดเทียบท่าหน้าบันไดบ้าน รถเก๋งสีดำเงาวับคันหรู และรถกระบะตราโล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลุงเชิดลุกขึ้นยืนเซถลา
ใครวะ ใครมันกล้าบุกรุกบ้านกู ประตูรถเก๋งเปิดออก ร่างที่ก้าวลงมาทำให้ลุงเชิดกับแป้งต้องเบิกตากว้าง ป้าสมพรกลับมาแล้ว แต่ไม่ใช่สมพรคนเดิมที่โทรมเหมือนศพ วันนี้เธอสวมเสื้อไหมแพรสีครีมเรียบหรู กางเกงขายาวสีดำทรงสุภาพ ผมเกล้าขึ้นเรียบร้อย ใบหน้าดูอิ่มเอิบมีเลือดฝาด แม้แววตายังคงมีความเจ็บปวด แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยว และคนที่เดินเคียงข้างเธอมา คือชายหนุ่มร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีกรมท่าคัตติ้งเนียบ สวมแว่นตากรอบทอง บุคลิกน่าเกรงขาม คือกริดลูกชายคนเดียวของป้าสมพรกับสามีเก่า ซึ่งปัจจุบันเป็นทนายความชื่อดังในตัวจังหวัด สมพร มึงกลับมาทำไม กูไล่มึงไปแล้วนะ ลุงเชิดชี้หน้าตะคอก ทั้งที่ขายังสั่น กริดขยับตัวมาบังแม่ไว้ ยกมือดันแว่นเล็กน้อยและพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่กังวาน สวัสดีครับคุณลุงเชิด กรุณาลดเสียงลงด้วยครับ และเชิญลงมาคุยกันข้างล่าง ผมพาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาด้วย เพื่อความเรียบร้อย ตำรวจสองนายเดินประกบซ้ายขวา ลุงเชิดเริ่มหน้าถอดสี แต่ยังทำใจดีสู้เสือ เดินลงบันไดมาพร้อมกับแป้งที่เกาะแขนแน่นด้วยความหวาดระแวง มีอะไร ตำรวจมาทำไม ผมเป็นเจ้าบ้านที่นี่ ผมมีสิทธิ์จัดงานเลี้ยง ลุงเชิดโวยวาย พยายามงัดไม้ตายเดิมมาใช้ ไอ้ทนายหน้าละอ่อน มึงจะมาขู่กูเหรอ กูบอกแม่มึงไปแล้ว ว่ากูเป็นเจ้าบ้าน กูมีชื่อในทะเบียนบ้าน กูไล่ใครก็ได้ กริดถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเปิดแฟ้มเอกสารในมือ หยิบโฉนดที่ดินฉบับจริงที่มีตราครุฑสีแดงออกมาชูให้เห็น ลุงเชิดครับ ลุงอาจจะเข้าใจอะไรไปเยอะครับ เจ้าบ้านในทะเบียนราษฎร์มีหน้าที่แค่แจ้งเกิด แจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่ครับ แต่เจ้าของกรรมสิทธิ์ ผู้มีอำนาจเหนือทรัพย์สิน ทั้งตัวบ้านและที่ดินผืนนี้ คือผม นายกริด อะไรนะ ลุงเชิดตะลึง ไม่จริง บ้านนี้สมพรมันสร้าง แม่ผมสร้างก็จริงครับ แต่ที่ดินผืนนี้เป็นมรดกที่พ่อแท้ๆของผมทิ้งไว้ให้ผม โดยระบุชื่อผมเป็นผู้รับมรดกตั้งแต่ผมยังเด็ก แม่เป็นแค่ผู้จัดการมรดกและผู้อาศัย จนกระทั่งผมบรรลุนิติภาวะ โฉนดนี้ก็เป็นชื่อผมมาตลอด ลุงไม่เคยขอดูเองนี่ครับ สมพรมองหน้าอดีตสามีด้วยสายตาวางเปล่า ฉันไม่เคยบอกพี่ เพราะเห็นว่าพี่เป็นคนกันเอง ให้เกียรติพี่เป็นหัวหน้าครอบครัว แต่พี่กลับใช้คำว่าเจ้าบ้านมาไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมา วันนี้ลูกชายฉันเลยมาทวงสิทธิ์ของเขาคืน ไม่จริง มึงโกหก บ้านนี้ต้องเป็นของลุงเชิดสิ ลุงบอกจะยกให้หนู กริดหันไปมองแป้งด้วยสายตาเหยียดหยาม แล้วหันกลับมาที่ลุงเชิด นอกจากเรื่องบ้าน แม่ผมยังมีหลักฐานใบรับรองแพทย์ระบุชัดเจนว่า ในเลือดมีสารพิษประเภทยาถ่ายฤทธิ์แรงสะสมอยู่จำนวนมาก ซึ่งตรงกับเวลาที่แม่ทานอาหารฝีมือหลานสาวคนนี้ ข้อนี้เราค่อยไปว่ากันทีหลัง แต่ข้อหาตอนนี้คือกริดพยักหน้าให้ตำรวจ ร้อยเวรเดินเข้ามาพร้อมกุญแจมือ เชิญตัวนายเชิดไปโรงพักครับ ข้อหาบุกรุกเคหสถานยามวิกาล เพราะเจ้าของบ้านตัวจริงแจ้งความไว้แล้ว เดี๋ยวก่อนครับ กริดยกมือห้าม มีอีกข้อหาหนึ่งที่หนักกว่านั้นครับคุณตำรวจ ผมตรวจสอบมาแล้วว่าเด็กหญิงแป้ง หรือนางสาวแป้งเนี่ย อายุตามบัตรประชาชนเพิ่งจะ สิบเจ็ด ปีกับอีก สอง เดือน ลุงเชิดตาเหลือก ขาอ่อนจนทรุดฮวบลงบนพื้น สิบเจ็ด ใช่ครับ การที่ลุงพาผู้เยาว์อายุเกิน สิบห้า แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจารแม้เด็กจะยินยอม ก็มีความผิดฐานพรากผู้เยาว์โทษจำคุก สองถึงสิบ ปี เตรียมตัวไปนอนคุกตอนแก่ได้เลยครับลุง
ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที ลุงเชิดสติแตก ร้องไห้โฮพนมมือไหว้สมพรปลกปลก สมพร ช่วยพี่ด้วย พี่ผิดไปแล้ว พี่หลงผิด อีเด็กนี่มันยั่วพี่ มันหลอกพี่ ลุงเชิดโยนความผิดให้แป้งทันที สภาพผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้ ไม่ต่างจากหมาจนตรอก สมพรยืนมองภาพนั้นด้วยความสังเวช เธอก้มลงมองลุงเชิดแล้วเอ่ยเสียงเรียบ ตอนที่พี่ไล่ฉัน พี่ไม่เห็นเคยนึกถึงความดีที่ฉันทำให้พี่เลย กรรมใครกรรมมันนะพี่เชิด ฉันช่วยอะไรพี่ไม่ได้ กฎหมายก็คือกฎหมาย ตำรวจเข้าล็อกตัวลุงเชิด ลากขึ้นรถกระบะ ลุงเชิดดิ้นรนตะโกนด่าทอสาบแช่งสลับกับขอร้องอย่างบ้าคลั่งจนเสียงแหบแห้ง ส่วนแป้ง เมื่อเห็นเรือกำลังจะล่ม เธอก็รีบกระโดดหนีทันที หนูไม่เกี่ยวนะ ลุงเชิดเป็นคนทำทุกอย่าง หนูเป็นเด็ก หนูถูกหลอก แป้งร้องลั่น แล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน คว้ากระเป๋าแบรนด์เนมปลอมๆ ยัดเสื้อผ้าและเครื่องประดับทองเก๊ที่ลุงเชิดซื้อให้ วิ่งหนีออกทางหลังบ้าน หายไปในความมืด โดยไม่สนใจลุงเชิดที่ตะโกนเรียกชื่อเธอ หนึ่งปีต่อมา บ้านไม้ยกใต้ถุนสูงหลังเดิมกลับมาสงบร่มรื่นอีกครั้ง ต้นไม้ใบหญ้าได้รับการดูแลจนเขียวชอุ่มน้าสมพรนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน ใบหน้าของเธอสดใส มีเนื้อมีหนัง แข็งแรงเป็นปกติ เธออุ้มหลานตัวน้อย ลูกของกริดพาดบ่า ร้องเพลงกล่อมเด็กอย่างมีความสุข กริดขับรถกลับมาเยี่ยมแม่ในวันหยุด เขาเดินเข้ามาหอมแก้มแม่ แม่ครับ สบายดีนะ วันนี้ผมซื้อยาบำรุงมาฝาก สบายดีลูก ตั้งแต่ปลิงหลุดจากตัว แม่ก็เหมือนได้เกิดใหม่ สมพรยิ้มกว้าง แม่รู้ข่าวลุงเชิดหรือยังครับ กริดถามพลางนั่งลงข้างๆ รู้สิ ป้าข้างบ้านแกไปเยี่ยมญาติที่เรือนจำ แกมาเล่าให้ฟังว่า ลุงเชิดโทรมมาก ผอมแห้ง นั่งซึมเศร้า โดนนักโทษขาใหญ่รังแกสารพัด ส่วนคดีพรากผู้เยาว์ศาลตัดสินจำคุกเต็มอัตรา เพราะเป็นข้าราชการด้วย คงได้ตายในคุกนั่นแหละ สมพรเล่าด้วยน้ำเสียงปล่อยวาง ไม่ได้สะใจและไม่ได้เสียใจ มันคือผลของการกระทำ แล้วยายแป้งล่ะครับ
สมพรถอนหายใจยาว แววตาหม่นลงเล็กน้อยด้วยความสงสารในฐานะเพื่อนมนุษย์ มีคนแถวชายแดนเล่าให้ฟัง หลังจากหนีไป แป้งมันเข้าเมืองไปหางานทำ แต่มันไม่มีความรู้ แถมยังติดนิสัยฟุ้งเฟ้อ รักสบาย อยากได้ผัวรวย เลยไปหลงเชื่อพวกนายหน้าเถื่อน ที่หลอกว่าจะพาไปทำงาน พี อาร์ ชงเหล้า รายได้เดือนละแสน โดนหลอกไปขายสินะครับ ใช่ ถูกหลอกข้ามฝั่งไปบ่อนคาสิโนประเทศเพื่อนบ้าน ถูกยึดพาสปอร์ต บังคับให้รับแขกวันละสิบยี่สิบคน ถ้าขัดขืนก็โดนซ้อม ตอนนี้ติดโรคร้าย สภาพดูไม่ได้ ยิ่งกว่าตายทั้งเป็น จะกลับก็กลับไม่ได้ จะตายก็ไม่กล้า สมพรมองออกไปที่ทุ่งนาเขียวขจีเบื้องหน้า สายลมอ่อนๆพัดมากระทบหน้า คนเรานะลูก ความซื่อสัตย์กับความกตัญญู มันคือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด ใครที่ทิ้งสองอย่างนี้ไป ก็เหมือนจุดไฟเผาตัวเอง แม่โชคดีที่มีลูก มีบ้านนี้คืนมา ต่อไปนี้แม่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนพาลอีกแล้ว กริดกุมมือแม่แน่น ครับแม่ บ้านของเราปลอดภัยแล้วครับ เสียงนกกาเหว่าร้องรับลมหนาว แสงตะวันยามเย็นสาดส่องลงมาที่สองแม่ลูก ทิ้งเงามืดของอดีตไว้เบื้องหลัง ปิดฉากตำนานกาสากที่เข้ามาทำลายครอบครัว แต่สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองในที่สุด